กลับมาสู่เกมวัดดวงวัดโดนออฟตุ้ยซานิ เอ เอฟ ครับเราอยู่กันที่สถานตากอากาศบางปูนะครับสิ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนั่นคือเหล่าบรรดานกนางนวลเนี่ยแหละครับแหมเยอะเหลือเกินคุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมหรือเปล่าครับว่าทำไมมีแต่นกนางนวลไม่เห็นมีปูเลยน่าจะเรียกว่าบางนกนางนวลนะครับเมื่อก่อนปูคงเยอะแต่นกนางนวลรับประทานกันไปหมดแล้วเนี่ยผมก็มั่วไปเรื่อยนะครับอ่ะตอนนี้ เอ เอฟ ทั้งสามคนนะครับก็รอที่จะมอบความบันเทิงด้านเสียงเพลงกับคุณผู้ชมแล้วนะครับกับมินิคอนเสิร์ตกลางแจ้ง มาถึงรอบสุดท้ายนะครับแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับในเมื่อเราได้สาม The Winner จากบ้าน เอ เอฟ มาแล้วนะครับไอ้ครั้นที่จะไม่มีคอนเสิร์ตเลยก็ใช่ที่นะครับและนี่ก็คือ เอ เอฟ on บางปู และแน่นอนนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับก็สนับสนุนโดยเซเป้บิวตี้ดริงนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะแจกให้กับแฟนๆเนี่ยก็ได้เย็นสดชื่นกันด้วยนะครับก็มีอยู่ด้วยกันสี่แบบสี่สีสี่รสเลยนะครับว่าจะเป็น Beauty Drink คอลลาเจนขวดสีชมพูนะครับแล้วก็ Beauty Drink ไฟเบอร์และ L-Carnitine ขวดสีเขียวต่อไปนะครับ Beauty Drink กลูตาไทโอนขวดสีทองและสุดท้ายครับ
โอ้โหกินแล้วหน้า ขาว
Beauty Drink คิว เท็น ขวดสีแดง ไปแจกกับแฟนคลับทุกคนได้สดชื่นแล้วก็สุขภาพดีกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องแจก Beauty Drink นะครับให้บรรดาแฟนคลับที่ตามให้กำลังใจได้ดื่มกันซะก่อนนะครับอ่ะว่าแล้วไปเพลิดเพลินกันเลย
เอ้า one two three and four ลมหนาวพัดผ่าน ไปนานแล้วใจก็ยังเหน็บหนาวหน้าหนาวเหมือนเก่าคงมีแต่เราที่หนาวกลางเมษา สงกรานต์ปีนี้โดนสาดแต่ละที่แทบจะหลั่งน้ำตา ไม่โสดก็ไม่รู้ว่าสงกรานต์นี่นะมันหนาวใจอย่างแรง เฮ้ย
แม่ พวงมาลงพวงมาลัยมาครบ
ฉันไม่ใช่คนดีพอ ฉันก็แค่ผู้มีใจ รักเธอมากจนไม่อยากให้เธอรัก อย่ารักฉันเลยคนที่มันไม่มีอะไร ตัดใจเสียจะดีกว่า อย่าฝืนความจริงอย่ารักฉันเลยคนมันไม่มี อะไร เก็บใจไว้จะดีกว่า ไว้รักคนที่ดีกว่าฉัน
กันเลิกกับฉันยอมรับว่าใจหายหนักไปไกลแค่ มันให้ฉันยังสบายจะผิดมากไหมถ้าฉันไม่ร้องไห้จะผิดมากไหมที่ฉันไม่แคร์ ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะฉันไม่ยอมพ่ายแพ้แต่เป็นเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ ที่ไร้ค่า
โอ้โห ได้อารมณ์มาครับคุณผู้ชม แหมเป็นคอนเสิร์ตท่ามกลางฝูงนกนางนวล
Thank you, ladies, come on.
เอารางวัลไปเลย
เอาละครับแหมร้องเพลงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง beauty drink ที่เราแจกไปตอนแรกมันคือส่วนหนึ่งของเกมนี้นะครับแต่ก่อนอื่นไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะวัดดวงกันยังไง มาดูกติกาในรอบนี้กัน นกนางนวลกินอาหารจากมือใครก่อนดวงดี อ่ะตอนนี้เราได้ตัวแทนแฟนคลับมาสามคนครับอยากจะเลือกคนไหนมาเสริมดวงครับ
ผมอยากขาวครับ ต้องกลูต้าไทโอนสิครับ
อ่านี่เลยนะครับออฟเลือกคนนี้นะครับ ซานิแหละครับเหลืออีกสองคนครับ
สีชมพูค่ะ
สีชมพูนะครับคอลลาเจนเลย
เป็นคนหวาน
เหมาะมากครับทีนี้พี่ตุ้ยก็ต้องสีเขียวแล้วครับไฟเบอร์ได้เลือกก่อนอาจจะดีกว่าอยู่หน้าๆเป็นจานแรกเพราะนั้นเราจะมาดูแล้วครับการเลือกขวดครั้งนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าใครเนี่ยได้เลือกก่อนหลังอ่ะกูต้าไทโอนมีกี่ขวดชูเลยครับเก้าขวดอ่ารวมมันมีเก้ามีเก้าขวดเก้าคะแนน
ค่ะ
อ๋อนับจำนวนขวด
นะครับ ชมพูนะครับอ่าชมพูคอลลาเจนมีกี่ขวดครับ
เป็นคะแนนว่าอย่างนั้น
มีแปดขวดสีเขียวไฟเบอร์ชูครับ สิบสองขวดคุณตุ้ยได้เลือกก่อนแล้วก็คุณออฟแล้วก็ซานนี่ครับ
อ๋อ
คุณยมครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คืออาหารนกนางนวลครับเขาเรียกว่า another part of pig หรือกากหมูนั่นเองครับกติการอบที่สามให้อาหารนกนางนวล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 ซึ่งอาหารที่เอาไว้ให้นกนางนวลก็คือกากหมูกากไก่นั่นเองครับไม่มีที่มาเหมือนกันครับว่าทำไมนกนางนวลที่มันถึงชอบกินครับมีแต่ของมันทั้งนั้นโอ้โหคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดนี่คงจะเยอะน่าดูครับอ่ะมายืนริมสะพานแล้วก็ยื่นมือไปให้สุดๆแบบนี้ครับแล้วก็รอครับมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆครับเกมนี้อ่ะมาลุ้นกันเลยครับ โชว์เลย มาแล้วมันมาแล้วมา ถ้ามันเฉียวแฟบกินของใครแล้วก็คนนั้นเป็นสุดยอดคนดวงดีเลย
นี่โอ้โห
ไปแล้ว คนแรกที่มันคว้าจากมือครับอ๊อฟสุวรรณครับ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมบอกไม่ได้
โอ้โหมันอยู่ที่ดวงจริงๆครับคุณผู้ชมครับนกนางนวลนี่ก็โฉบมากินกากหมูคามือเป็นคนแรกเลยทีเดียวอ๊อฟได้เป็นคนดวงดีเลยนะครับเอาละครับเหลือตุ้ยซันนี่แล้วก็ต้องมาโดนกันต่อครับนกจะกินกากหมูในมือใครครับและใครจะต้องเป็นคนโดนครับต้องลุ้นกันแล้วครับในมือพวกเขามีกากหมูอยู่สี่อันไอ้ตุ้ยมึงจะหลบทำไม จะบินโฉบดูทำไมให้จิกไป รายการนี้ ชอบทำในเรื่องพิเรนเลย โฉบไปอาถือว่า รอดไปครับตุ้ยอ้าว จบเกมเลยครับนนวลเลือกกินกากหมูที่ตุ้ยยื่นให้ไปก่อนครับโอ้โหผมรู้ตั้งแต่แรกเลยครับนางนวลนี่มันเป็นเพศเมียต้องกินอาหารในมือผู้ชายครับจะไปกินอาหารในมือผู้หญิงชะนีด้วยกันทำไมล่ะครับมันเกี่ยวอะไรไหมนี่ก็มั่วไปเห็นว่าชื่อนางก็เลยนึกว่าตัวเมียครับและก็ต้องขอขอบคุณเซเป้บิวตี้ดริงที่สนับสนุนเกมวัดดวงด้วยนะครับเพราะนั้นในเกมนี้ซานี่ต้องโดน
โดนอะไรนี่สิครับแหมเกี่ยวกับนกนางนวลแน่ๆ
และแน่นอนครับคนดวงแย่นะครับซานิในเกมนี้ก็ต้องโดนนี่แหละครับ โดนให้อาหารนกนางนวลท่าพิสดาร
โอ้โหมันจะพิสดารขนาดไหนกันเชียวไม่น่าจะมีอะไรที่ซานิทำไม่ได้
โอ้โหลีลาการให้อาหารนกนางนวลของสาวซ่าซานิเนี่ยผาดโผนเหลือเกินครับหนุ่มตุ้ยนี่ก็เรียกว่าล็อกขาไว้แน่นเลยทีเดียวถ้าหล่นลงไปแล้วก็คุณผู้ชมครับแหมต้องต้องโทษตุ้ยแล้วครับที่จับขาไม่ดีส่วนสาวคนนี้ก็พลังเหลือเฟือท้ามาริตีอยู่เหลือเกินครับ
โอ้โห
อามา มาแล้วเนี่ยมาละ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 
แม่ ลองคิดสภาพมันจะต้องโฉบจากหน้าเลยครับคุณผู้ชม
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา โห
สุดยอดว่ะ
เสียวตอนพี่ตุ้ยจับเนี่ยแหละ ไม่ได้เสียวนกหรอกไม่ถามพี่ตุ้ยนู่น สุดยอดปากมัน
คุณผู้ชมดูดิครับโชคดีที่ไม่มีตัวไหนลัดคิวมากินไม่งั้นมันจะขี้ใส่จมูกซันนี่แน่ๆ
สรุปการว่าโดนในวันนี้ออฟกระรอกน้อยโดนดีที่สุดไม่โดนแม้แต่เกมเดียวครับส่วนตุ้ยเป็นคนโดนปกติครับโดนแค่เกมเดียวกับการลากกระเป๋าออกจากบ้านวัดดวงครับส่วนซานิแย่ที่สุดในวันนี้โดนทั้งกินหมึกไข่นึ่งมะนาวครับยังต้องให้อาหารนางนวลแบบท่าพิสดารอีกต่างหากครับและที่สำคัญก็คือต้องโดนสักเห็นหน้าอัปยศติดตัวไปเจ็ดวันเจ็ดคืนแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่สนับสนุนกติกาเกมทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเกมวัดดวงยังมีอะไรให้พลิกล็อกกันอีกเยอะในช่วงนี้เลยครับพลิกดวงช่วงพลิกดวงสนับสนุนโดยคอมพิวเตอร์ เอส วี โอ เอ วางใจใช้งาน วันนี้สุดยอดคนดวงดีครับคุณออฟสุวรรณัทครับรับไปก่อนครับ สามหมื่น บาท แต่จะพลิกดวงตรงนี้ครับถ้าเกิดซานินะครับคนดวงแย่ของเราในวันนี้ถ้าเกิดเลือกได้โบนัส สิทธิ์ในการโดนเฮน่าโอนไปให้กับคุณตุ้ยเลยหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าคอมพิวเตอร์ เอส วี โอ เอ เครื่องไหนดีครับ
สี่น่าจะเป็นเลขที่นำโชค
โอ้โห
ครั้งสุดท้ายของผมครับ
มาดูซิว่าจะมีโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ แล้วก็แล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทครับโอ้โห
ดวงมันดีจริงวันนี้
โอ้โหเพราะนั้นนะครับรับโบนัสเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท โอ้โหถึงกับซึมข้างหลังถึงกับซึมเลยทีเดียว
ไม่ได้ซึมอย่างเดียวเซ็งด้วยฮะ
วันหลังวันหลังมาแข่งคนเดียว
ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณออฟคุณตุ้ยและก็น้องซันนี่นะครับคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ับ
สวัสดีครับครับ
โอ้โหสัปดาห์หน้านะครับใครใครดวงดีใครโดนต้องติดตามครับวันนี้เดี๋ยวเราส่งน้องซันนี่ไปเห็นหน้าแล้วก็ลาคุณผู้ชมท่ามกลางบรรยากาศสวยงามแบบนี้เลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ